นิตาขาแม่เจ้าของแล้ว ก็พาส่วงอกล่วงเอาหัวใจ ได้หัวใจแล้วเฝ้าแล่นขึ้นสิไปบ้านเพื่อไปให้เมียกินด้วยความเฝ้าความฟังบ่เบิงทางแลนก็เลยไปตำสะดุดล้มลง มานิตาก็ล้มลงไปจุกอยู่หม่องหนึ่งหัวใจแม่ก็ฟงไปหม่องหนึ่งในขณะนั้นวิญญาณของแม่ก็เข้ามาสิงหัวใจ เป็นห่วงลูกว่าลูกเดินทางผิดนางจึงเว้ากับวิญญาณจึงเว้ากับลูกชายของตนเองขึ้นไปว่า
บัดนี้ นางหัวใจเจ้า ของมันดาได้ให้จมเนื้อ เห็นลูกลมใส่ไม่อันเย็นขึ้นกะบ่ไหว หัวใจเมียจึงห้องให้แล้วถามไทยบทตาชายเจ้าเก็บลายบอกคำเพียงบอกแม่มาบังดูข่าวว่าการไปไว้มาฟ้าวยอมเสียที่พาดทางผมก็ยังบอกว่าที่ซาซาเฮ็ดยังไงซาซาที่เจอผ้าแหลมของงามนะเพราะฉะนั้นที่เฮ็ดหยังเพิ่นจึงห้ามว่าญาติวันเกินไป ทำแนวใดต้องใจเย็นอย่าสะทำไว้ใจห่อนนะนี่ละใจมันดาเจ้า บอกเคยสร้างลูกน้อยอ่อนลูกแม่เอ้ยแม่นสิยิ่งด้วยเพื่อนเหลือสิข้าด้วยควานมันดาเจ้ากะพ่อแหง ความรักของพ่อเมียพ่อมันความรักแปลงตนเล่หรือมายาอาเมียมาทีหลังเสียเพียงมารดาได้ เมียเพิ่นเปรียบคือไฟ เมียเพิ่นเปรียบคือน้ำนะเมียเพิ่นเปรียบคือน้ำเมียเพิ่นเปรียบคือผู้กอง โอ้ ลูกแม่เอ้ยแม่นั่นเปรียบผู้สอนผู้ที่เรียกตอนในจักโหไก่กา บอกบังนะเมียเจ้าสอนยังแน่พอเป็นครูเจ้าหูยังน้ำเมียจึงเสียเขาจนปั่นนั้นนะเมียสำคัญสันพ่อลา ลงไก่จ่าบอกมาเบิ่ง เมียอยู่ต่ำเมียอยู่เทิงเทียบให้กันว่าได้คำลา ก็สร้างเป็น ยออยู่ ลูกเมียเอ้ยเลี้ยงคมหักเมียนั่นหัวจะต้องอยู่ในกฎเกณฑ์เนี่ยกินของเหม็นกับของดองมันนั่นได้เสียทอง ท้องคำดีท้องคำเกคำไหนเด้อสิมีค่าเปรียบระวังมันดากับเมียเจ้าเบิ่งแล้ววันใดเทียนเมียความ เอาที่เมียเบ้าแบบนี้บ่แม่นเมียนี่ความเข้าเมียให้สั่งเมีย เจ้าได้เสียมันดาไป ก็เพราะเมีย คงเง พวกเพิ่นเป็นเมียดีอยู่ตามบ้านเพิ่นบ่ยอให้ผัวขา มันดาผัวยันกำเลย ลูกแม่เอ้ยพ่อแม่นั่นเปรียบดังเหมือนโพใช้เตียลูกเพิงเพียงใจสนเจ้ากวนฟันละการเทียดคือว่านั่นเพิ่นเอิ้นว่าเนละคุณ ทนว่าเอ่ยคำเพียงยาว่าท้องพระคุณเลี้ยง นาเหียฟ้าวโลกขึ้นเปียงนะ มานิตา มันบ่หันใจไม่ไง เอาหีฟ้าวโลกขึ้นเปียงนะฟ้าวถือเอาหัวใจแม่ ไปถวายเมีย ผู้เจ้าเอิ้นว่าแม่ ลูกแม่เอ้ยแม่อยากเบียบเขียนขาที่เจ้าเก็บปวดล่างแต่กายนั้นแม่บ่มี เมียเพียงใจเท่านี้พอได้เอ่ยคำถามว่าเพื่อนสนามมามันดาเพื่อนบอกกู น้อใจลายลูกเก่งแท้ของตนเลี้ยง หากเพียงกัน เสมอกว่า แม่บางครั้งคนดูดาหรือขาตีลูกได้แต่ใจนั้นเพิ่นบ่สั่งนะเอาเมียนั้นค่าร้อยครั้งแม่นั้นค่ากิโลเสียนแน่บ่แม่นข้าเจ้าสั่งเมียให้สั่งกวางดูว่า เห็นเหลือยังเขานี้ผู้ใดเดียผู้ใดสวา โอ้ลูกแม่ทุบหัว ฟังคนเมียเสียเมีย สงสารเด็ก
หลังจากวิญญาณแม่ได้อบรมมานิตะแล้ว มานิตะสำนึกได้ในความผิด และก็ฟ้าวลุกขึ้นเอาหัวใจขึ้นไปหาแม่ <coughs> ไปยัดใส่ซ่วงอกเอิ้นให้แม่ขึ้นจังไดก็บ่สามารถที่สิขึ้นมาได้ มานิตะก็กอดศพแม่ฮ้องไห้อยู่ใต้ฮ่มไม้แห่งนั้น ข่าวของการฆ่าแม่ของมานิตะก็แพร่สะพัดไปทั่วสารทิศ ดังไปฮอดหูเจ้าหน้าที่ทั้งบ้านเมือง เจ้าหน้าที่ก็ยกกำลังออกมาเพื่อสิจับกุมมานิตะไปลงโทษ แล้วมานิตะก็บ่ได้หนีไปไสยอมมอบโตฮู้แล้วว่าเจ้าของผิด เจ้าหน้าที่ก็จึงเอามานิตะไปเข้าตะแลงแกงให้เพชฌฆาตปักฟันคอด้วยการประหารชีวิตด้วยการใส่ดาบฟันคอตัดคอเป็นการทำโทษแบบโบราณพ่อใหญ่ นั่นละเมื่อมานิตาตายไปแล้วดวงวิญญาณของเราก็ลงไปหมกไหม้อยู่ในเวจีมหานรกบ่ได้ผุดบ่ได้เกิดที่นี่ส่วนนางกนิกาอยู่ทางบ้าน ก็บ่แต่งงานใหม่อีกย่าตายแห่งสำบายผัวตายก็สำบายใจ อยู่กับลูกเพียงสองคน ในเช้ามื้อหนึ่งหน้าหนาวเราลุกออกมาหนึ่งเข้าไว้แล้วก็ปจักนอนก็ขึ้นไปนอนซ้ำเศร้าให้ลูกชายน้อยเฝ้าหวดเขามันก็จูไฟดังไฟเขาบ่เศร้าไฟก็ไม่หวดไม่เฮียนขั้ว ล่ามไปใส่เฮียนใหญ่ ตกใจเอิ้นใส่แม่ว่าแม่ไฟไม่เฮียนกนิกานอนเสด็จขึ้นสะลืมสะลือเห็นไฟแล่นหนีไฟสิโตนหนีเฮียนสิโตนเฮียนหนีไฟก็เลยขาไปของสายมัดขั้นใดตกลงมาข้อหักตายซ้ำ ไฟก็เลยคอกตายในกองเพื่องแห่งนั้นกับลูกน้อยอันที่เล่าของสายขั้นใดเพราะเล่าเคยห่างขั้นใดว่าเสเหของยามันเป็นมาถือเจ้าของนั่นเรียกว่ากรรมให้ทุกแก่ท่านทุกนั่นถึงตนในที่สุดดวงวิญญาณของเราก็ไปล่องมกใหม่อยู่ในนรกขุมเดียวกันกับมานิตาผู้ละย่ายบ่ได้ผุดบ่ได้เกิดผู้ใดเฮ็ดพอเฮ็ดเมจังมานิตาจังกนิกานี่เอื้นว่าเป็นอนันตริยกรรมเด้อ